สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกคุณนายตื่นสายสีนี้เราเรียก Pink Marble ค่ะ น่ารักมาก ๆ เลย Pink Marble หมายถึง หินอ่อนสีชมพูนะคะ นี่ เป็นดอกไม้ลายหินอ่อนค่ะ เป็นจุดๆ น่ารักแบบนี้ ตอนนี้ขายอยู่ที่ 25 กิ่ง ราคา 100 บาทรวมค่าส่งนะคะ ชุดนี้ที่เห็นในภาพตรงนี้คือ 100 กิ่งค่ะ 270 บาทรวมส่ง สวยๆ แล้วก็มีอันนี้แหวนเพชรสีใหม่ค่ะ Tiger Stripe น่ารักกลมป๊อกเป็นปอมๆเลย แล้วก็มีตัวนี้เป็น Royal Magenta ค่ะ ก็เป็นแหวนเพชรสีใหม่เหมือนกัน สีใกล้เคียงกันค่ะ อันนึงออกบานเย็นนะคะ อันนึงออกส้ม แล้วก็อันนี้ใหม่ล่าสุดค่ะของสวน ลานแพรสี two-tone ขาวชมพูนะคะ ยังไม่บาน เดี๋ยวถ้าบานมาก็คงมีคลิปให้อีกคลิปหนึ่งเนาะ ตอนนี้ยังไม่บานก็เดี๋ยวก่อน ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Line @yung ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ ถ้าชอบก็โทรกันเข้ามานะ บ๊ายบายค่ะ